เราจะไปกันรอดได้ยังไงเธอ ฉันก็ยังโง่เง่าอยู่ ส่วนเธอก็ยังไม่เคยเด็ดขาด เราจะเอายังไงกับอนาคตกันดี เรามาลองทำไหมอนาคตกันดี เธอ เรามาลองทำงานด้วยกันไหม เรามาลองหางานที่เหมาะสมด้วยกันไหม หรือจะขายของดี หรือจะทำอะไรดี ที่เธอหาได้มาเงินตรา ถ้าเธอมีความสุข ฉันก็ยินดี เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้เธอ เดินข้ามผ่านกาลเวลา ให้เธอมีความสุข อยู่ทุกวันทุกคืน ไม่ให้เธอเหงา จะคอยดูแลเธออย่างดี ขอสัญญาจากนี้ไป จะไม่ให้เธอต้องลำบากใจ จะมีแต่เธอเรื่อยไป ขอสัญญาจากคนที่ร่าเริงคนนี้